นะ
โอเค
นะ โอเค
ไม่โอเคอะ ลอง halls Cool ดูดิ
โอเค
โอเคอะไรหรอก อม
โอเค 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 เป็นไง
โอเค
เป็นไง
งง
โอเค
พอแล้ว halls Cool เย็นเมนโทลิปัส เย็นถึงใจ
นะ
โอเค
นะ
โอเค
ไง
ไม่โอเคอะ ลอง halls Cool ดูดิ
โอเค
โอเคอะไรหรอก อม
โอเค เป็นไง
โอเค ไง
โอเค
โอเค โอเค
เป็นไง
โอเค
แต่ฉันไม่โอเค กินกันทุกวัน
โอเค
เปียกกันทุกวัน
โอเค
เคยเช็ดเองกันบ้างไหม
โอเค
แต่ฉันไม่อัพ ไม่ออกอัพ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 ไม่
หมดแล้ว เป็นไง
เป็นไง
โอโอเค
พอแล้ว halls Cool เย็นเมนโทลิปัส เย็นถึงใจ